จ้า ฮะ บริสุทธิ์ทุกอย่าง ในทางญาณละพระพุทธเจ้าตรัสกล่าววาจาคำสอนนี้นา มีมาช้านานพุทโธทั้งหลายสอนให้อย่ารั้นสอนภิกษุนั้นนะยึดมั่น นะ มาในธรรม เดี๋ยวนะ คำสอนทั้งหลายสอนให้อย่ารั้นสอนภิกษุนั้นเอาคำสอนดีกว่า เชิญ พุทธเจ้าใหม่ครับ ยะ ในทางใจญาณพระพุทธเจ้าตรัสกล่าววาจาคำสอนนี้นา มีมาช้านานคำสอนทั้งหลายสอนให้อย่ารั้นสอนนะภิกษุนั้นยึดมั่น ในธรรม คำสอนพุทโธทั้งหลายไม่ใช่นะเอาคำสอน สอนมากมาย คำสอนมากมายสอนให้อย่ารั้น พุทโธทั้งหลายเดี๋ยว มีมาช้านาน มัน คำสอนนี้นะมีมาช้านาน เดี๋ยวเอาพระพุทธเจ้าใหม่เดี๋ยวผมเป็นคำนี้พุทโธทั้งหลาย พุทโธทั้งหลายสอนให้อย่ารั้นพระพุทธทั้งหลาย พุทโธพุทธะ พระพุทธเจ้าตรัสกล่าววาจาคำสอนนี้นะมีมาช้านาน คำสอนนี้นะพุทโธทั้งหลายเปลี่ยนคำนี้หน่อยนะพี่อ้อย ได้ไหม โอไหม พระพุทธเจ้าตรัสกล่าววาจา คำสอนนี้นะ มีมาช้านานคำสอนทั้งหลายสอนให้อย่ารั้นสอนนะภิกษุนั้นยึดมั่ ในธรรม โอไหมครับ นะ โอเคเนาะ เพลงแหล่หัวท้าย อะไร ทั้งหลายสุขใจสำราญมารร้ายคนผ่านพ้นผ่านหมดภัย มันก็ต้องไปอย่างงี้มั้งพี่อ้อยพี่มีทำนองยังไงไหมพี่ลองดูดิ ลองดูที่มันใส่ได้ไงบ้าง ไปสิ เป็นบายสี มันต้อง ลองฟังเปิด พี่ลองเพลงลองดู ลองเคยกันเกินนะ ลองดูนึกได้มันจะได้ป่ะ เป็นบายสี ชั้นต้นช่างงามเลิศล้นเป็นนักเป็นนา จะกล่าวเป็นกลอนอวยพรเกริ่นกล่าวให้พี่น้องชาวพุทธเราหญิงชาย ที่สร้างกุศลร่วมบุญทุกสายเนทำกันมากมายได้มาบารมี ใจบุญสุนทานสืบสานพระธรรมผู้ใดน้อมนำมาในคำสอนนี้ขอจงตั้งมั่นทำอันที่มี ชีวิตจะดีบุญมีบันดาลเราทำเราได้ สิ่งใดที่ดี นี่มากมีอันนั้น พวกเราทั้งหลาย เป็นกลอนเอ่ยนะขอกล่าวว่าเป็นกลอนมันลองดูนะพรเกินกล่าวให้พี่น้องชาวพุทธเราหญิงชายที่สร้างกุศลรวมบุญทุกสายเนทำกันมากมายได้บารมีใจบุญสุนทาน สืบสานพระธรรมผู้ได้น้อม